ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ใช้หรือเปล่าซิสขอแนะนำครีมสองแตงโมซิสตา
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
สวัสดีวันพุธกลางสัปดาห์นะฮะ แล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับผมฟรีรัศดลนอสุวรรณนะครับ ทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะ ที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยฮะ ตอนนี้แอบกระซิบบอกนิดนึงครับว่าในส่วนของผลโหวตนั้นนะฮะ โอ้โห สูสีกันมากๆเลยทีเดียว และตอนนี้นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้โหวตก็อย่าลืมโหวตกันนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวสารแซ่บๆรออยู่แล้วครับในช่วงของบันเทิงออนสเตจครับไปเลย สืบเนื่องจากประเด็นก่อนหน้านี้นะฮะที่บริษัท Idol Factory ต้นสังกัดของนักแสดงสาวอย่างฟรีนสโรชา ที่โด่งดังระดับโลกจากซีรีส์แนว Girl Love ได้ร่อนแถลงการระบุกันว่าฟรีนนั้นถูกคุกคามรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว โดยทางต้นสังกัดนั้นนะครับได้ออกมาโพสต์หนังสือเตือนพร้อมเนื้อหาครับที่ออกมาปกป้องศิลปิน ขอให้ผู้กระทำนั้นหยุดการกระทำดังกล่าว โดยทางบริษัทและก็ศิลปินนั้นนะฮะได้มอบหมายให้ทนายความดำเนินการทางกฎหมายเพื่อดำเนินคดีที่กระทำละเมิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ขอความร่วมมือทุกคนให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของศิลปิน ไม่สนับสนุนการกระทำที่เป็นภัยคุกคามต่อศิลปินดังกล่าวด้วย และล่าสุดครับทางนักแสดงสาวฟรีน และก็ทนายความรวมถึงตัวแทนต้นสังกัดนั้นนะฮะได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยฟรีนยอมรับครับว่าภาพและก็คลิปวิดีโอที่แชร์กันว่อนเน็ตนั้นเป็นของจริง
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งรูปและคลิปเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่เป็นการกระทำที่คุกคาม และละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หลังจากที่ฟรีนได้รับเรื่องเหตุการณ์ดังกล่าว ฟรีนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ รีบปรึกษาที่ปรึกษาที่ไว้ใจและแต่งตั้งทนาย แล้วก็ดำเนินคดีความอย่างทันทีค่ะฟรีนขอโทษ ทุกๆฝ่ายที่ทำให้เกิดผลกระทบครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ขอโทษทุกๆคนที่ทำให้ผิดหวังค่ะ ฟรีนหวังว่าทุกคนจะรับรู้ถึงความจริงใจของฟรีนในทุกๆรูปแบบ
สำหรับต้นสายปลายเหตุที่ทำให้นักแสดงสาวและก็ต้นสังกัดรวมถึงทนายความนั้นออกมาแถลงข่าวผ่านโลกออนไลน์ เกิดขึ้นจากมีผู้ไม่หวังดีละเมิดสิทธิด้วยการแอบถ่ายภาพและวิดีโอกิจวัตรประจำวันของศิลปินในพื้นที่ภายในห้องพัก และนำภาพวิดีโอดังกล่าวไปเสนอขายแก่แฟนคลับ ทั้งยังมีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จนเกิดเป็นการวิจารณ์อย่างมากในกลุ่มแฟนคลับทำให้ศิลปินที่ทราบเรื่องไม่นิ่งนอนใจจึงออกมาชี้แจงให้ทราบกัน อย่างไรก็แล้วแต่ครับการละเมิดสิทธิของศิลปินนั้นมักจะเกิดขึ้นให้เห็นกันบ่อยครั้งกับศิลปินนักแสดงบ้านเราฮะฉะนั้นแม้ว่าเราจะรักศิลปินมากแค่ไหนก็ควรให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขาด้วย